สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวหม่องเช่นเคยค่ะพาเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าแล้วพี่น้องวันนี้สิพามาเก็บดอกแคแล้วก็ก่อนสิไปเก็บก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์สาวหม่องนำแน่เด้อค่ะก่อนสิไปเก็บดอกแคก็เฮามาเบิ่งอันนี้ก่อนพี่น้องสาวหม่องปลูกได้ประมาณสี่ห้ามื้อ ป่งแล้วค่ะ ถั่ว ถั่วฝักยาวตอนนั้นมาทันได้ป่งค่ะ ถั่วฝักยาวนี่ปลูกสี่ห้าหลุมไปนี่ค่ะ เมื่อนั้นสาวหม่องถ่ายคลิปนึกว่าแต่มันบ่เกิดเพราะแต่หลังจากถ่ายคลิปว่าซั่นพี่น้อง เกิดพยั่วขึ้นเลยค่ะแต่ว่าหลุมนี้บ่ทันได้เกิดค่ะกำลังแตกพยั่วขึ้น อยู่ใต้แกบค่ะแต่ว่าแตงนี่เกิดแล้วค่ะ แตงเขียวใหญ่จัมโบ้ ซื้อพันธุ์มาจากตลาด เอามาปลูกนี่ค่ะป่งดีดีพี่น้อง ป่งดีค่ะ งามค่ะ บรรยากาศช่วงแล้งๆหดผักเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เลยสิพามาเลาะ สวนเก็บดอกแคไปกินกัน กระเทียมก็เริ่มซอดหลายแล้วค่ะนี่ ผักบัวหรือว่าหอมแดงก็เป็นรูปเป็นรางแล้วล่ะพี่น้อง ป่งดีอยู่ค่ะ ไปเอาอย่างไปเบิ่งกัน กระเทียมเห็นเป็นรูปเป็นรางเริ่มเขียวสั้นขึ้นแล้วค่ะ ลมหนาวก็พัดมาวีวีอยู่ดอกพี่น้องนี่ กระเทียมเห็นเป็นรูปเป็นรางแล้วค่ะเริ่มเริ่มเขียวแล้วพี่น้อง เมื่อก่อนนี้สาวหม่องอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งบ่ทันได้เขียวปานนี้ อันนี้เริ่มเขียวแล้ว เริ่มเขียว บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาดีดีมื้อนี้บ่ฮ้อนดอกค่ะมีลมพัดมาตลอดเลย เบิ่งบักสีดาก่อน สีดาห่อไว้ อืมพอกินแล้วล่ะพี่น้องทงจุไว้นี่ล่ะ แล้วเพิ่นก็เป็นนั่นอีกนี่ บักสีดากิมจูค่ะนี่ ฝรั่งกิมจู ก็คู่เก็บดอกแคค่ะ ผักสลัดแหนมไปยังสีกระเขียวได้พี่น้องเห็นว่าเขียวๆนะแม่นต้นผักสลัดค่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นผักกาดขาวบรอกโคลีแล้วก็ ไอ้ผักคะน้าอันนั้นนะพี่น้องคะน้าอย่างเนาะที่เขาเอิ้นมุกินใบได้ตลอดปีนะคะสมองก็ลืมซื้อ บรอกโคลีกับผักกาดขาวปี อันนี้กล้วยค่ะ ช่วงนี้กล้วยออกหลายค่ะ ฤดูฝนช่วงนี้กล้วยหลายคัก แต่ว่ากินบ่ทัน เก็บไปบ่มไว้ก็กินบ่ทันค่ะพี่น้อง สาวหม่องก็เลยเอา ฝานตากแดด ผักบัวเลย กระเทียมก็เห็นเป็นเขียวๆแล้วค่ะ ปกติแหนมจังสันบ่เห็นเป็นเขียวๆได้พี่น้อง มื้อนี้เห็นเขียวซอดหลายแล้วค่ะ บ่งออกมาเป็นที่น่าพอใจอยู่ ไปเดี๋ยวเราไปเก็บดอกแคกัน อุ้ยดอกแค ดอกแคอัน นั่นคัก บานดีดีค่ะ เก็บกินบ่หวาดบ่ไหว สาวหม่องถ่ายคลิปยามใดก็มีแต่ถ่ายเก็บดอกแคให้พี่น้องเบิ่งอย่าเบื่อเด้อค่ะ ช่วงนี้มันบ่ทันได้มีอิหยังเฮ็ดหลากหลายเนาะค่ะ สาวหม่องก็บ่ได้มีคอนเทนต์อิหยังหลากหลายพอจะให้ พี่น้องได้รับชมกัน แต่ว่าสาวหม่องก็ถ่ายวิถีชีวิตสาวหม่องนี่ละค่ะ ให้พี่น้องได้เบิ่ง ว่าวิถีชีวิตสาวหม่องเป็นแนวนี้ค่ะ สาวหม่องก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ดอกแค ดอกแคไอ้ดอกแคนาเด้อค่ะ เพราะว่าปลูกอยู่นาเด้อพี่น้อง ก็เลยเป็นดอกแคนา ถ้าปลูกอยู่บ้านก็เป็นดอกแคบ้านค่ะ ผู้ใดพาว่าอีก สาวหม่องพาว่าเด้อค่ะ ดอกแคนา เพราะว่าปลูกอยู่นาค่ะ สามสี่ต้นก็กินบ่เบิด ซ้ำจะกินเนี่ยเนาะพี่ เนาะ ซ้ำจะกินแบบ หลากหลายนี่ กินบ่หวาดบ่ไหวอีหลี บานเรื่อยค่ะ ว่ามันมีแค่นี้เด้อพี่น้อง เก็บไปแล้วก็ยังเป็นช่อเป็นหยังเห็นว่าพี่น้องเต็มเลยค่ะ ว่ามัน หลายค่อยๆ ดอกซ้ำไหนซ้ำหนึ่งสาวหม่องก็บ่เก็บ เก็บไปผัดน้ำมันหอย เก็บไปฉาบน้ำมัน กินเป็นผักค่ะ เป็นยาระบาย ยาระบายอ่อนๆแบบธรรมชาติ สาวหม่องมักมักเลย หมูฉาบน้ำมัน เป็นยาระบายอ่อนๆ สาวหม่องว่าแซ่บดี ลางเทื่อก็แหนมบ่เห็น อยู่ในภูมิ แดดก็ส่องตา อืมลมอยู่ทงอยู่ทาเย็นคัก ฟ้าครึ้มเด้อค่ะมื้อนี้ ตอนสาวหม่องออกทันได้ออกมาตอนอยู่บ้านนะคะฟ้ามืดตึ๊บเลยสาวหม่องว่าแม่นฝนสิตกพุ่นแล้ว บัดออกมาทงว่าสันแจ้งจงโปงพี่น้อง แดดจ้าเลยค่ะ เพิ่นว่าฝน สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะภาคอีสานตอนล่างมื้อนี้ แต่ว่าบ่ถึกบ้านสาวหม่องดอก สาวหม่องอยู่ตอนล่างแบบบนๆค่ะ อยู่ตอนล่างแบบบนๆพี่น้องที่สงสัย ปีนี้จักจะหนาวได้ส่ำใดฟังเบิ่งเนาะค่ะช่วงเดือนมกราปีใหม่ แต่ช่วงนี้ก็บ่ทันได้หนาวปานใด อากาศก็ยังคงที่พอเย็นๆนี่พี่น้องช่วงเช้าๆ มาสาวหม่องมื้อเช้านี่ก็สิบเก้าองศาค่ะ บ่ทันได้อากาศค่อนข้างหนาวดอกพี่น้องเป็นอากาศเย็นซื่อๆ ถ้าเราบ่เก็บไปบงก็จะกินเบิดเสียดาย เก็บไปนึ่งแจ่วป่น โดยเฉพาะใส่นึ่งปลาเด้อค่ะนึ่งปลาคอใหญ่ๆเนี่ย แซ่บดี สาวหม่องมัก นึ่งปลานิลจั่งซั้นน่ะค่ะ ใส่ดอกแคนำสาวหม่องว่ามันหอมดีตัวผู้เฒ่าแต่เก่าพาใส่ค่ะแล้วก็ยอดดอกแคนำพี่น้องแซ่บ ใส่ยอดนำใส่ดอกนำแฮ่งแซ่บคัก กินกับ แจ่วตำแจ่วนี่โอ้ยสุดยอดเลยค่ะ ป่นปลาคอป่นปลาดุกมันๆสุดยอด ไม่มีใครบอกเลยค่ะ อร่อยจริงๆ เรามาฟังนี่ ว่าเตียกับว่าเชิงเตียเด้มันจะสูงไปเรื่อย โอ้ อันนี้อัน เพียลงเลยตอนพี่น้องคะนี่ เพียดำๆนี่ค่ะ สาวหม่องเบาดอกมูเป็นเพียนะคะ สาวหม่องเคยเอาไปแล้ววันนี้ลางบ่หล่อน กินถือเพียค่ะ ทองเสีย เก็บอันดอกนี้ไปก่อน เดี๋ยวเพิ่นสิบานก้อนหมู่เพิ่นสิบ่มีหมู่ เห็นหุ่นหลังเกิดขึ้นไหม ฝั่งนี้ปลูกห้าต้นค่ะแต่ต้นที่ห้าบ่ทันได้ใหญ่ขนาดปลูกพร้อมกันนะพี่น้อง แต่ว่ากำลังสิเริ่มขึ้นแล้วล่ะค่ะก็เริ่มเติบโตแล้วล่ะแต่ว่าใหญ่ช้าโพด บ่คือหมู่นี้ค่ะ ถูกดินไร่นา ก็เลยใหญ่ไว ฝั่งนั้นคือสิเป็นดิน ไอ้นั่น ดินเหนียว ก็เลยใหญ่ช้าเหนียวแบบเหนียวๆนะคะเหนียวแบบบ่มีแร่ธาตุ ปลูกไว้ก็พอได้เก็บกินค่ะยามบ่มีกับข้าวเราก็เอาไปผัด ผัดไอ้น้ำมันหอยซื่อๆเนี่ยพี่น้องแซ่บคือกันค่ะ ลางเทื่อสาวหม่องผัดใส่กระเทียมใส่ น้ำใส่น้ำมันแล้วก็ใส่กระเทียมเจียวให้หอมแล้วก็เอา ดอกแคลงไปผัด ผัดจนสุกคักๆให้เราใส่อัน ซีอิ๊วขาวแล้วก็ใส่รสดีแค่นั้นก็จบค่ะเพราะว่าได้ความหวานจากดอกแค ดอกแคเป็นอิหยังที่มีรสชาติหวานเป็นเอกลักษณ์ของดอกแคอยู่แล้วค่ะติดขมหน่อยนึง เอ้าบักฮุงสุกพี่น้อง บักฮุงลักสุกหน่วยเหลียงเออเฮอค่ะ คนละต้นกัน อีกต้นหนึ่งอยู่หั่น แต่ต้นนี้อัน บักฮุงสุก โอ้ นี่ ฮุงลักสุกค่ะ อยู่กับต้นบักถั่วแปบ ลักสุกแต่หึงเนาะสาวหม่องบ่เห็น อีหยังจ๋อเป็นโกนเนาะ จะเด็ดโยนให้ปลาดอกค่ะ เดี๋ยวจิฝานซิมมึงก่อนว่าสิหวานบ่คันบ่คือกะโยนให้ปลา ถั่วแปบก็กำลังเป็นดอกค่ะบ่ค่อย บ่ทันได้เป็นหน่วย เป็นดอกหลายอยู่ค่ะ บ่ค่อยติดหน่วยปานใด ฝั่งนี้ก็สิเริ่มเหลืองแล้วบักฮุ่ง เขียอันนี้พันต้นบักฮุ่งก็เลยแหนมบ่เห็นต้นบักฮุ่งเขียวไปนำกันเลยค่ะนี่ เขียวครึมๆไปนำกันเลย สวรสก็เป็นดอกหลายอยู่ค่ะแต่บ่เห็นติดหน่วยสาวหม่องปลูกตั้งแต่ปีกายปีก่อนพุ่นเด้อค่ะได้กินสองหน่วยหนึ่งพี่น้อง ก็แซ่บหวานดีอยู่ค่ะ อืม สาวหม่องมักดอกเพิ่นเนาะค่ะดอกเพิ่นงามงาม ดอกงามอีหลี ต้นยางนานี่ ถ้าฝนบ่ตกจักสิรอดให้สาวหม่องบ่บุนี่ นี่ต้นยางนาปลูกแบบธรรมชาติเลยเด้อค่ะ เดี๋ยวเพิ่นมาอัดเฟียงนี่ล่ะสาวหม่องสิอัดเฟียงพออัดเฟียงสาวหม่องก็สิถางหญ้าออกจักหน่อยเพราะหญ้าบ่ขึ้นกบอันนี้ค่ะ ถ้าเอาเฟียงมาโปกเลยเดี๋ยวหญ้าก็ขึ้นซอดคือเก่าพี่น้องหญ้าบ่ตาย เดี๋ยวให้หญ้าถางหญ้าออกแล้วก็เอาเฟียงมาโปก รอเพิ่นมาอัดเฟียงก่อนเดี๋ยวค่อยได้ปกเหงายางปกเบิดนี่ค่ะบ่แม่นแต่เหงายางได้ปกเบิดสวนเลยค่ะ ปกให้เป็น แหล่งโอเอซิสไว้เลยค่ะ เพื่อเพื่อฝนตกมาเก็บความชุ่มชื้นไว้ เดี๋ยวเราจะเอาบักหุ่งไปซิมมันก่อน เพื่อที่ให้ปลา เหลืออยู่ค่ะ เก็บบ่เบิด ดอกน้อยๆก็เก็บไปเลย กอไผ่กับขะแหนงหลาย หมุนไปกอไผ่ไปค่ะ อ้อยอันนี้อ้อยดำ อ้อยดำเลยนะคะ เป็นอ้อยยา อ้อยดำอ้อยแดงนี่ละเขาเอิ้นกันถ้าหมอก็เอิ้นว่าถือ จะว่ากรอบก็บ่เชิงกรอบค่ะ บอกว่าถือคือกันพี่น้องจักเป็นกรอบบ่กรอบสมองก็บ่ฮู้ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาช่วงแล้งๆเนาะกับบรรยากาศ เก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งเพื่อพี่น้องท่านใดอยู่ต่างประเทศก็อาจสิคิดถึงบ้านเนาะค่ะ ที่สมองปักธงขาวๆไว้นั้นบ่แม่นหยังเด้อค่ะบ่ให้งัวลงมาเหยียบมายำมากินลูกข้าวเนาะถ้าเพื่อลูกข้าวใหญ่สาวหม่องก็สิเกี่ยวไปไว้ให้เป็ดให้ไก่ค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็อีกอย่างสาวหม่องก็ สิอัดเฟียงนำค่ะก็บ่อยากให้งัวผู้อื่นมายำเนาะ นาเฮาเฮาก็มีสิทธิ์หวงเป็นธรรมดาแล้วพี่น้องค่ะ เฮาก็สิอัดเฟียง ถ้าเฮาปล่อยเป็นตามอำเภอใจเลยมาเลี้ยงงัวไปทั่วไปทีดีบ่ดีข้ามมาฟังสาฟังสางสาวหม่องก็อ้อมลวดหนามไว้เนาะข้ามมาจั่งซี้พี่น้องมาเหยียบผักสาวหม่องมุนจั่งซี้เนาะ เฮาก็ทำลายแบบพืชผลเฮาจั่งซี้น่ะ จั่งซี้ล่ะเลี้ยงงัวก็ให้รู้จักขอบเขตแหน่เด้อค่ะผู้ใดเลี้ยงงัวก็เลี้ยงในที่เจ้าของ ถ้าบ่สะดวกอีหลีก็อย่าไปเอางัวไปไว้หม้องไกลของที่เขาเฮ็ดพืชผลทางการเกษตรเด้อพี่น้องมันจะมีปัญหามาภายหลังจั่งซี้นะจั่งตัวสาวหม่องจั่งซี้ก็บ่ได้เลี้ยงงัวเนาะสาวหม่องก็ระแวงเลยค่ะย้านแต่งัวคนอื่นแบบเขามาเลี้ยงบ่รู้เรื่องมันสิมาเข้ารั้วเข้าสวนสาวหม่องย่ำต้นไม้ต้นไหลย่ำผลไม้เฮาจั่งเฮามีผลไม้จั่งซี้เพิ่นก็มาย่ำมากินจั่งซี้เนาะสาวหม่องมีประสบการณ์ผ่านมาแล้วจั่งซี้ค่ะก็ฝากไว้นำเด้อค่ะเลี้ยงงัวเนาะค่ะ คลิปนี้สาวหม่องก็ขอบพระคุณทุกการรับชมทุกการติดตามด้วยพี่น้องค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเฮามาพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอปิดคลิปไปกับภาพบรรยากาศช่วงแลงๆนี่ล่ะค่ะ ช่วงห้าโมงแลงนี่นะพี่น้องค่ะ บรรยากาศดีแฮงกับอากาศเย็นๆค่ะบ่บ่หนาวเด้อค่ะ เป็นอากาศเย็นช่วงนี้ช่วงแลงๆว่าทันได้ค่ะหนาว สวัสดีค่ะ